वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ ช่วงนี้ มหาเทวีเชื่อว่าทุกคนต้องเจอปัญหากับ โคโรนาไวรัสนะคะ โควิด ระมัดระวัง เซฟ ก็คือเราทำได้ดีที่สุดคือให้ระมัดระวังตัวเองนะคะ เชื่อว่าวิกฤตนี้คงจะผ่านพ้นไป ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์เป็นวันแรก วันอาทิตย์ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบ กรกฎาคม ลึกๆในใจมีเรื่องเศร้า ทุกข์ ทรมานใจ บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับทุกอย่าง แต่ด้วย เอ่ออาจจะเป็นด้วยภาระด้วยหน้าที่ที่ไม่สามารถหันหลังกับในบางสิ่งได้ ต้องสู้ต่อไป จะมีเกณฑ์การเดินทางไกล ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ จะมีเกณฑ์การชีพจรลงเท้าเดินทาง หัวใจคือความเจ็บปวด คือความทรมานใจ การพลัดพราก การจากลา การสูญเสียในสิ่งที่รัก จะได้เงินจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ การงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลายไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงาน มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง หรือไม่เช่นนั้นจะได้ข่าวจากคนทางไกล หากคนทางไกลไม่เดินทางมาหาก็ต้องติดต่อมา เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างหรือนายจ้าง หรืองานราชการ ช่วงนี้เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ เกณฑ์ความรัก ครอบครัวความสุขความสมบูรณ์ พยายามที่ประคองความรักครอบครัว แม้จะมีปัญหาคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคอยคุ้มครอง บูชาองค์มหาเทพมหาเทวีจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรค จะได้รับการช่วยเหลือจากหญิงสูงวัย หญิงสูงวัยจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค จะได้ข่าวจากคนทางไกล คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา จะได้ข่าวจากทางไกลค่ะ สรุปช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างหรือหัวหน้างาน ไม่ว่าจะเป็นงานราช ไม่ว่าจะเป็นงานหลวง ช่วงนี้เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น จะได้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู แต่เกณฑ์ความรักคนโสด จะมีเกณฑ์ความรักที่เศร้า ทุกข์ทรมานใจ การพลัดพราก การจากลา ความเจ็บปวดในเรื่องของความรัก ส่วนคนที่มีคู่อาจจะได้อย่างเสียอย่าง หากมีรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้าเกิดขึ้น อาจจะมีเกณฑ์ความเจ็บปวดเกิดขึ้น ให้ระมัดระวังเกณฑ์ความรักด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคจะมาจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ วันที่หนึ่งนี้สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ โชคจะอยู่ที่ทะเบียนรถหรือบ้านเลขที่ของคุณ ลองเสี่ยงไว้ไม่เสียหายค่ะ ช่วงนี้ระมัดระวังความเจ็บป่วยเล็กน้อย แต่จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ เกณฑ์การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ อุปสรรคปัญหา ช่วงนี้มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้า ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคลาภ มีเงินฟลุกๆเข้ามาในมือค่ะ การเงินจะได้จากแหล่งเงินจากธนาคารจากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เงินก้อนเงินตกเบิกนะคะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร อยู่กับเกณฑ์การรอคอย บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ เจ็บปวด แต่บางครั้งสิ่งที่อยู่ในใจก็ไม่สามารถเอื้อนเอ่ยออกมาได้ มีเพียงได้เก็บไว้ภายในค่ะ จะได้ของขวัญ ของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับ จะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าค่ะ เกณฑ์การเงินไม่ค่อยเหลือเก็บ ได้เข้ามาจ่ายออกไป มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป เกณฑ์การงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลาย มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน หรืออาจจะเป็นมีชัยชนะเหนือศัตรูค่ะ คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวารจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้ค่ะ การได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัด หรือได้ข่าวจากคนทางไกลค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะ เงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แต่จะพอยิ้มได้เพราะช่วงนี้สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ประจำวันที่หนึ่งถึงสิบกรกฎาคมนั้น เกณฑ์การเงินสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ และเงินจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง และเงินที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ จะได้ของขวัญของมีค่า เป็นข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าค่ะ เกณฑ์ความรักคนโสดยังคงต้องรอต่อไป ส่วนหากใครที่มีคู่ช่วงนี้คนรักไม่ค่อยได้ดังใจค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานจะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นจะได้ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะเกณฑ์การเดินทางไกล จะมีเกณฑ์การขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอการเดินทางไกลครั้งนี้จะมีโชคมีสิ่งที่ดีๆสุขภาพเพียงแค่อ่อนเพลียเจ็บป่วยเล็กน้อยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ขององค์มหาเทวะมหาเทวีจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จเพราะศรัทธาเพราะเชื่อมั่นบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดแต่เมื่อใจเรามีศรัทธาเราจะประสบความสำเร็จค่ะเงินก้อนเงินตกเบิก เงินจากธนาคารเงินจากแหล่งเงินเงินจากการขายอสังหาริมทรัพย์กำลังจะเข้ามาในมือของคุณค่ะผู้ชายผิวสองสีสันทัดจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะแต่บางครั้งสิ่งที่หวังมันมากับดวงจันทร์หวังอะไรสักอย่างหนึ่งแต่แล้วความหวังความฝันนั้นไม่เป็นดังใจหรือเกณฑ์ความรักมีเกณฑ์ความห่างเหินเกิดขึ้นงานไม่ค่อยได้ดังใจไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการคิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจช่วงนี้คนวันอังคารค่อนข้างเหนื่อยหน่อยมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะมันสร้างบุญทำทานสร้างบารมีสิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคจะได้โชคจากคนผิวสองสีคนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ ใครที่ยังโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้หรือใครที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตรเกิดขึ้นค่ะวันเวลาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จคนเราจนไม่นานรวยไม่นานเราก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันไปนะคะสุขในวันนี้ใครจะรู้พรุ่งนี้เราอาจจะทุกข์แต่ทุกข์ในวันนี้พรุ่งนี้เราอาจจะสุขสร้างพลังใจให้กับตัวเองค่ะการเงินระมัดระวังการใช้จ่ายได้เข้ามาเยอะแต่ก็อาจจะใช้จ่ายเยอะระวังเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นค่ะชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่จะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดหรือทำธุรกิจส่วนตัวหรือส่วนรวมก็เป็นไปได้ชีพจรรองเท้าค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันอังคารประจำสัปดาห์นี้นะคะเกณฑ์การงานไม่ค่อยได้ดังใจไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการคิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคแต่อย่าลืมคำว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินได้ก้อนใหญ่เข้ามาจะมีเงินก้อนเงินตกเบิกเงินจากธนาคารและโชคจากคนผิวสองสีแต่ก็ขอให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินด้วยค่ะอาจจะมีลูกหนี้ที่ไม่ได้ดังใจหรือเงินไม่ได้ดังใจติดขัดขัดสนเกิดขึ้นก็ขอให้ระมัดระวังค่ะส่วนในเรื่องของความรักคนที่มีคู่ก็ค่อยหาเวลาใช้ ก็หาเวลาอยู่ด้วยกันค่ะ เพราะอาจจะมีเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างเกิดขึ้น แต่ก็ยังมีข่าวดี อาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตร อาจจะทั้งทุกข์และสุขกับความรักสำหรับคนที่มีคู่ค่ะ แต่ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ การเดินทางอาจจะนำมาซึ่งความรัก สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยเล็กน้อยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพุธค่ะ เหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ช่วงนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย สิ่งไม่ดี มารร้าย ของไม่ดี คนไม่ดี เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพัน ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี ข่าวไม่ดี เรื่องไม่ดี ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ บ้านที่อยู่อาศัย อาจจะมีเกณฑ์การทำบ้านใหม่ ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร อยู่กับเกณฑ์การรอคอย บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ จะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า บ้าน รถ ที่ดิน ระมัดระวังเป็นทุกขลาภค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา จะได้ข่าวจากคนทางไกล จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ การเงินจะมีเข้ามาไม่ขาดมือ อาจจะไม่ก้อนใหญ่ แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับการเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัด หรือเกณฑ์การเดินทางไกลต่างประเทศก็เป็นไปได้ค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวน มีเรื่องที่ต้องคิดต้องวิตกกังวลใจ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้า จิตใจอารมณ์แปรปรวนค่ะ การงานก็ค่อนข้างสุมรุมเร้า เดี๋ยวเรื่องนู้น เดี๋ยวเรื่องนี้ ช่วงนี้ดินพอกหางหมูเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ งานค่อนข้างยุ่งวุ่นวายค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันพุธประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน แต่ใครที่มีคู่ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า มีเกณฑ์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการงานสุมรุมเร้า แต่เกี่ยวกับงานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ช่วงนี้จะได้ข้าวของสิ่งของมีค่า บ้านรถที่ดิน แต่ให้ระมัดระวังเป็นทุกขลาภ คุณสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ อุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี การขับขี่การเดินทางไกล ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ รวมไปถึงสุขภาพด้วยระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวาร จะทำให้ทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ติดที่ มีเกณฑ์การเดินทางทั้งใกล้และไกล กลุ้มทุกข์เป็นกังวล หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้า เดี๋ยวเรื่องนู้น เดี๋ยวเรื่องนี้ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทวะมหาเทวี คอยปกปักรักษานำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แต่เงินก็มีเข้ามาไม่ขาดมือค่ะ แต่ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ ไม่ว่าจะเป็นงานราช ไม่ว่าจะเป็นงานหลวงค่ะ แล้วงานก็ยังคงไม่ค่อยได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้แต่ก็ไม่เป็นดังใจค่ะ เกณฑ์ความรัก คนรัก คนที่อยู่ด้วยกันเป็นคู่ครอง คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจค่ะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น ช่วงนี้คนวันพฤหัสบดีต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคเยอะหน่อยนะคะ มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายๆสิ่ง แต่ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ขององค์มหาเทวะมหาเทวี จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จ แม้จะมีอุปสรรค แต่ก็แก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบ กรกฎาคม เกณฑ์ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ หากใครที่มีคู่ คนนั้นคือคู่ครองของคุณ และคุณจะได้โชคจากคนที่คุณรักค่ะ อาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยกับบริวาร ลูกบุตรบริวารเพียงเท่านี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน การเงินช่วงนี้มักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง มีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป ไม่ติดขัดแต่ก็ไม่ค่อยเหลือเก็บ แต่เกณฑ์การงานไม่ค่อยได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้แต่เกณฑ์การงานไม่ได้ดังใจค่ะ จะมีเกณฑ์การเดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง จะได้โชคจากทางไกล สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ การเงินไม่เหลือเก็บ มีเข้ามาจ่ายออกไป และอาจจะมีเกณฑ์การลงทุนในบางสิ่งบางอย่าง จะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้ง หรือการแก้ไขคลี่คลายอะไรเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นมันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจอต้องชดใช้ มันเป็นบ่วงชะตากรรมของคุณเอง ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ อาจจะเป็นหัวหน้างานเป็นญาติผู้ใหญ่ที่จะนำอุปสรรคปัญหามาให้ ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย สิ่งไม่ดี มารร้าย ของไม่ดี คนไม่ดี จิตใจอารมณ์แปรปรวน ฟุ้งซ่าน คิดมาก วิตกกังวลใจ การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป ไม่ค่อยเหลือเก็บ ได้มาจ่ายไป และช่วงนี้อาจจะเป็นเงินทุนที่หมุนเวียน ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหายสิ่งไม่ดี การงานอาจจะมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นแม้คุณจะมีอุปสรรคปัญหาจากผู้ใหญ่แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ด้วยพลังแห่งองค์มหาเดวีบูชาองค์มหาเดวีจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะจะได้เงินจากทางไกลจะได้เงินจากทางด้านต่างประเทศเกี่ยวข้องกับการด้านต่างประเทศการเงินจะประสบความสำเร็จคนทางไกลจะเดินทางมาหาหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาจะได้ข่าวจากคนที่อยู่ทางไกลค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ประจำสัปดาห์นี้เกณฑ์การงานอาจจะมีอุปสรรคปัญหากับผู้ใหญ่หัวหน้างานแต่คุณก็จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้และทำให้เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จระมัดระวังศัตรูคนคิดร้าย คิดไม่ดีเกณฑ์ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจแต่ให้ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของคนที่มีความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าช่วงนี้ ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่เกณฑ์ความรักมักจะมีมือที่สามเข้ามาทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวลเกณฑ์การเงินโชคจะมาจากทางไกลคนทางไกลจะนำโชคมาให้แม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปแต่เกณฑ์การเงินที่คุณลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาให้คุณได้ใช้จ่ายใช้สอยค่ะการเดินทางไกลระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีสุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภ ความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า คนทางไกลจะเดินทางมาหาหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาจะได้ข่าวจากคนที่อยู่ทางไกลจะมีโชคจากคนผิวสองสีคนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้สิ่งที่หวังที่สุดอยากมีความรักอยากมีครอบครัวความสุขความสมบูรณ์จะได้ข่าวจากคนทางไกลคนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะการเงินช่วงนี้จะได้เงินตกเบิกเงินจากธนาคารเงินจากแหล่งเงินเกณฑ์การเงินกำลังจะเข้ามาในมือค่ะ คนอายุน้อยลูกเด็กบริวารจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้เหนื่อยกับอุปสรรคแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะจะได้ร่วมงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานกินเลี้ยงงานเฉลิมฉลองมันสร้างบุญทำทานสร้างบารมีสิ่งดีๆจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จค่ะเรามาดูสรุปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เกณฑ์การเงินโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เกณฑ์การเงินกำลังจะเข้ามาในมือก้อนใหญ่ค่ะและอาจจะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าการเงินช่วงนี้ค่อนข้างจะดีค่ะส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ ส่วนใครที่มีคู่ความรักความสุขความสมบูรณ์จะเป็นของคุณ ให้หมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมี แล้วผลบุญจะส่งให้ความรักครอบครัวของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ส่วนในเกณฑ์การงานช่วงนี้ค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณต้องทำต้องจัดการ โชคจะมาพร้อมจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคเกี่ยวกับทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินให้กับคุณค่ะ การเดินทางไกล คนทางไกลอาจจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา สุขภาพอาการเจ็บป่วยไม่มีค่ะ สรุปครบแล้วทั้งเจ็ดวัน มหาเดวีหวังเป็นอย่างยิ่งทุกครั้งสำหรับการทำนาย จะนำทางให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นอุปสรรค เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ไม่ว่าภายในสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ข้างในจะเกิดอะไรขึ้น สู้นะคะ สร้างพลังบวก แล้วเราจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ